สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่สยามนะฮะวันนี้เรามีภารกิจที่จะต้องมาเล่นเกมนะฮะอยู่ที่ เอ ไอ เอส Shop นะฮะอยู่ที่สยามสแควร์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นก่อนวันงาน Thailand Board Game Show นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมีเกมของค่ายต่างๆนะฮะรวมถึงเกมคนไทยกับเกมคนต่างชาตินะฮะที่มาจัดแสดงให้อินฟลูเอนเซอร์หรือว่าให้ทางบางคนนะฮะได้ทำการทดลองหรือว่าเล่นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะเป็นงานจริงนะครับซึ่งวันนี้เราก็มีความตั้งใจอย่างมากนะฮะที่จะตั้งใจ เล่นเกมนะฮะแล้วก็รีวิวให้ทุกคนดูเกมวันนี้เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ
ยังไม่ได้เลยครับ
อ๋อ
<laughs> จะได้ด้วยอะไรวะ
ครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านเอ่อชื่อร้านอะไรนะอ๋อ
ร้านคิวด้งครับ
คิดคิดลงนะฮะ
ใช่ใช่ชื่อนี้วะ
อร่อยอร่อยไหมครับ
ยังจานจานยังเป็นอย่างนี้เลยถามว่าอร่อยไหม
นี่นะฮะเป็นเนื้อกินคนละจานนะครับ
<laughs> กินแล้วแสงออกจากปาก
เนื้ออะไรก็ไม่รู้นะครับ
คู่มือคืออะไรวะ ทานเนื้อเปล่าๆต้องต้องนี่อ๋อแบบสไตล์ญี่ปุ่นไงเราต้องแบบเทรสชาติก่อน
คู่มือมาพร้อมกับป้าย PlayStation นะครับตอนนี้เราอยู่กันงงๆนะเพราะว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแต่ว่าเหมือนกับว่ามีห้องแอร์แล้วมันก็เหมือนคอไม่แน่ใจเจ้าของเดียวกันไหมนะโคกับมันเป็นร้านเกม
อืม
เป็นร้านเกมแบบ
อ่าชอบเพิ่มก็ได้
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นร้านเกม PlayStation นะครับก็อารมณ์แบบ
อืม
อารมณ์แบบไม่รู้กินกินไปเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยป่ะไม่รู้เหมือนกันนะ
อย่างนี้นี่เอง เชี่ยหนัก
ตอนนี้เราอยู่กันที่ เอ เอส สยามสยามสแควร์นะครับนี่ในสมาชิกกันสามคน นะฮะ
นี่ไงวันนี้คุณ
ก็
อะไรจากนี้เดี๋ยวนี้คุณไม่ไม่ไม่ได้ตากล้องแล้วเหรอครับ
ครับไม่ไม่อ่าไม่ต้องนะฮะไม่ต้องนะฮะ
เออ
อ่ามางาน เอ เอส ชั้นสาม ขึ้นไปได้เลยใช่ไหมครับโซนชั้นแรกก็จะเป็นแบบเหมือน เอ เอส ทั่วไปนะฮะชั้นสองจะเป็นอ่าร้านเกมนะฮะเคยรีวิวไปแล้วก็จะมี PlayStation ไฟว์ Nintendo Switch ทู นะครับแล้วก็มีบอร์ดเกมให้บริการด้วยนะฮะแต่ที่เราจะไปเนี่ยไปชั้นสามไม่เคยไปนะฮะ
เคพัทเคแลบไอ้เคพัทสักอัน
นี่นะฮะนี่คือบรรยากาศของงานนะฮะ หน้าตาประมาณนี้ นี่นะฮะก็จะเป็นเหมือนแบบมีเกมเอาเกมมา test กันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่งานแม่งานนะฮะดูหน้าตานี้ยังไม่ได้นอนเลยนะ
พอมันแบบใกล้ๆงานละตาพี่มันจะแบบ
เพราะต่อให้คุณจำคุณจำแมปไม่ได้หรอกเอาจริง
มา
โอเค
ผมเริ่มก่อน
อ่า
ก็คือทอย
ถอย easy เลย อ่าหนึ่งเดินเดิน
คือเป้าหมายเป้าหมายคือต้องไปตรงดอกไม้เหรอคะ
เฮ้ย
ใช่เดินไปเก็บ
ซึ่งลูกบอลอาจจะ
ใช่เพราะมันมีกำแพง นี่เรียบร้อย
โอ้ อันนี้คือเอา
เริ่มใหม่ใช่เอาก็เลยเริ่มใหม่
อันนี้คือเริ่มก็ต้องเอามาเริ่มใหม่
So if you
Yeah, yeah. Your turn.
เกมเล่นแล้วว้าวดี
เข้าใจแล้ว
แต่คุณต้อง
ง่าย
สามก็คือเดินสาม
งั้นเอ้
มาก
อ้าว
อุ้ย
ย
เธอไปซื้อมาเร็วๆ หนึ่งดาว
ที่หนึ่งตายแล้ว
นะ
ปรากฏตายตั้งแต่ก้าวแรก
คุณโดนที่เดียวกันเลยโดนก็หลอกกันเนี่ย
Okay, I think
เฮ้ย
นี่
อ้าวชนะแล้วนี่
จบครับ
จบจบ
เฮ้ยเรา
ไหนดูเฉลยดูเฉลยดูเฉลย
It's fun.
แพ้
It's fun for the kids. It's super nice, yeah.
ดูเฉลยดู เฉลย นี่ โหตรงนี้แม่งเปิดหมดเลยนี่หว่าเรานึกว่าตรงนี้
นี่ easy variant นะ
เออ หยิบใบหนึ่งหรือทาย
หยิบไปหนึ่งคืออันนี้เหรอ ไม่หรือคืออะไร
อันนี้อันนี้อันนี้
อ๋อไทยของเพื่อนเหรอ
อ่าเพราะว่า
ไม่ใช่สิบเจ็ดถึงยี่สิบ
เฮ้ยผมรู้แล้ว
ต้องให้เพื่อน
เฮ้ย แต่ถามคำถามคือมาแทน Da Vinci Code ไหมถ้าเกิดว่ามือใหม่
ไม่ แต่ไม่ชี้โค้ด
ไม่เราว่ามันหมายถึงว่ามันก็เพิ่ม
เพิ่มความซับซ้อนไงแต่ว่าถ้ามือใหม่มาเลยก็น่าจะต้องยัด
เพิ่มเพิ่ม
Da Vinci Code อยู่ดีป่ะ
แต่ไม่โค้ดมันมากกว่าน้อยกว่าแล้วมันมันก็รู้เลยมันผมว่าอันนั้นมันมันอันนั้นมันธรรมชาติกว่าไม่ต้องไม่ต้องมีพวกนี้ไง
อันนี้ก็สนุกนะ
แต่ถ้าถ้าสมมติว่าชอบ Da Vinci Code แล้วแบบอยากต่อยอดอะผมว่าอันเนี้ยก็ก็โอเคนะ
เฮ้ยแต่ไม่ใช่โค้ดเถอะเล่นวอลบัตเตอร์ดิ
<laughs> โอเค ตอนนี้เราอยู่เกมที่ชื่อว่า Rings Up นะฮะ ก็แจก เป็นเกมภาษาจีนที่มีคู่มือไทยนะครับ ของแท้นะครับ อันนี้แจก เราได้เราได้ได้อันนี้คนละคนละอย่างละหนึ่งเอ้ยคนละอย่างละสอง
ของแท้ แล้วคน
เปิดการ์ดแล้วก็เปิดการ์ดแล้วก็เรียยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
นี่สมมติสมมติเล่นแบบ slow motion หนึ่งสองอันนี้
ยกตัวอย่าง อย่างงี้อ่า
เราก็จะอันนี้ไม่รู้ในเลขอะไรอะ
อันนี้คืออันนี้คืออะไรวะ
นี่อันนี้แบบ slow motion slow slow motion แล้วคืออย่างนี้ผมก็อย่างเงี้ยก็ต้องเป็นอย่างงี้หนึ่ง
เฮ้ย what เออนี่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 หนึ่ง
สอง สามสี่ แล้วก็ห้าสมมติเอ้ยหกหกหกนี่อย่างงี้อ่ะนี่คือนี่คือ slow motion ที่ถูกต้อง
อ่านี่นี่ นี่อย่างงี้ อันนี้คือตัวอย่าง เฮ้ย สปินเหรอ
โอ้ยไม่ใช่ โอเค
โอเค
อ้าวไม่โอเคเอ้ย
ให้ก่อน
ไปก่อนก่อน
ไม่ก่อนผมหลุด
ถูกว่า ชื่อว่ากฎว่าแบบส่วนรวมนะฮะ วางวงแหวนทั้งหมดไว้กลางโต๊ะ เราเล่นเหมือนเดิม
จริงๆถ้าเกิดสมมติสมมติอะถ้าเกิดให้คล้ายอย่างเงี้ยผมจะโง่เว้ยหมายถึงว่าหมายว่านึกออกป่ะเพราะเมื่อกี้ผมผมผมมีซิส
อ๋อโอเค
sorting ของตัวเองใช่ไหม
กดนี้แม่งแบบ เฮ้ยอย่าบังดี
ไอเชี่ยมีโอเค
ผิดเป้าพีทเฮ้ยเฮียเออถูกว่ะเฮียแม่งเจ็ดอันว่ะ
อุ้ย
จริงๆคือรูปรูปรูปนี่ก็เลยอ่านกฎคือโง่ไม่อยากเล่นเลยแต่พอรูปมันคือ
เหมือนจะโง่อะ พอมาดูของรูปแล้วมัน
ไอ้เหี้ยแม่งไม่น่า
พี่ก้องชนะเลยลำบากเลยบอกว่าตอนนี้
เออเด
อย่าง
ปลาเนี่ยปลาอะไรเนี่ย นะฮะ
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
So one card is left, so one object won't be named. Now you can write a name for the object or a sentence.
Ah, okay. Right. The cheap, right?
Winner, yeah, so obvious.
Look at this guy, he's like, that's my installation as well.
Good game
Ah, art.
Good game Good game
But but ไอ้นี่
โชว์แบ
Good game. That's a good game.
นี่ไง นี่
อันนี้คือใครอ่ะ
ผมไง
อู้
Yeah, let's go.
โอเค
เวลาที่ผมหมายถึงคือโอเคไหมสำหรับการเสนอขายในหนึ่งรอบ
เอาเหี้ย
เพราะว่าเราเล่นกันเสียแล้วก็เล่น Yo, I need สอนหนึ่งรอบขายเท่ากับว่าเราใช้เวลาทั้งวันขายแค่
เฮ้ย
ยังไงนะ ของเปลี่ยนเรื่อย
เอาเชี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว done done finish finish finish
โอ้ย
ว่าไงต่อ
โอเคก็ compare ก็ถูกป่ะหรือนี่ส้มเหรอ
ส้มฟ้าแดง
อ่ะเนี่ย you get six twelve ไอ้ I mean twelve point
twelve point
I got like a okay I'm correct but only eight point
โอเค
นี้ครับเราไปส่งของนะครับ ให้ queen กินนะครับ
โอเค
ใครถึงข้างบนได้เล่นจบรอบนั้น แล้วใครที่มีเนี่ยอยู่ชนะ
ชนะได้มากกว่าหนึ่งคน
ชนะได้สูงสุดสี่คนเลย ถ้าไปถึงถ้า
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ร่วมมือกัน
ไม่ร่วมมือกัน
ไม่ร่วมมือกันโอเค
โอเค เกมนี้ครับ Splendor King นะครับ ในหนึ่ง turn เลือกทำระหว่างหยิบสามเหรียญสีต่างกัน
หยิบหรือสองเหรียญสีเหมือนกัน
หรือหยิบเหรียญทองหนึ่งเหรียญ
หรือหยิบเหรียญทองหนึ่งเหรียญ
อ่าหรือครับสุดท้ายครับก็คือซื้อการเดินนะครับ เราจะเดินมาหนึ่งช่อง
อ่า
ทางเดินเราจะเลือกทางเดินไหนก็ได้ โดยที่เวลาเดินจ่ายของตามนี้ นี่จะมีบอก ถ้าเกิดว่าเราเดินครับ เดินดุกๆมาที่ไอปราสาทสี่เหลี่ยม
อืม
เราจะสามารถหยิบตรงนี้ได้หนึ่งอัน
อ่า
หยิบมาปุ๊บเสียบไว้ข้างบนครับ
อ่า
เป็น resource เพิ่มเติม
โอเค
ต่อไปเวลา
เหมือนส่วนลดอะ
อ่า
ส่วนลด
ต่อไปเวลาเราใช้เราใช้ปุ๊บต้องพลิกคว่ำบอร์ด
อ้าว
อ่า
โอเค
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ชิ้นใหม่มาครับ มันจะ refresh ใหม่ทั้งหมด
ทั้งหมด
ทั้งหมดอ่าสุดท้ายครับ ถ้าเกิดเราวิ่งมาที่ตัวหมู่บ้านที่เป็นกระโจมอย่างนี้
อ่า
เข้ามาปุ๊บได้เล่นอีก turn หนึ่ง
โอเค
อ่า
ตื่นเต้นละเฮ้ยแต่ว่าอันนี้มีจำกัดเนี่ย
สุดท้ายของสุดท้ายครับ ถ้าเกิดวิ่งมาตื้อเข้าวงนี้ให้เปิดหงายมันจะมีเอฟเฟกต์อยู่
โอ้
apply ทันทีจบแล้วเล่นได้แล้วครับ
easy
easy
เริ่มเลย
ทำไมเรายืนหมดเลยนะ
ไม่มีเก้าอี้
โอเค
อ่ะผู้สอนไปก่อนเลยครับ
เกมเร็ว
ไปก่อนเลย
ช้าแล้ว
หยิบ
ช้าแล้ว
หยิบนี่หยิบนี่หยิบนี่
หนึ่งเขียวไม่มีเขียวจบ
เขียว เราได้
เกมดีเกมดี
ชนะแล้วเกมดีทันทีเลย
เกมดีได้เหรียญแมว
ไม่ขาดขาด turn เดียวเสียดาย
ตอนนี้ก็เริ่มค่ำๆไปเริ่มบ่ายๆเย็นๆแล้วครับ ก็จะเริ่มมีคนมาจัดบูธนะครับ วันนี้ผมเล่นเกมตรงนี้นะฮะจากคุณโยโย่นะครับ ก็เล่นไปหลายเกมเหมือนกันนะฮะอันนี้เล่นอันนี้ก็สนุกนะ อันนี้เป็นเหมือนแบบเป็นเกม deduction ที่ผมว่าก็มีความลึกมากขึ้นนะฮะมีความซับซ้อนมากขึ้น แล้วก็มีความลึกมากขึ้นนะครับ ชื่อว่า Deductio นะฮะเราเล่นอะไรอีกอะเราเล่นอันนี้อันนี้ดี อันนี้เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะได้ลงคลิปเล่นไหมแต่ว่า <laughs> ผมกับพี่ก้องเล่นแล้วก็ถือว่าสนุกดี อันนี้มีคู่มือไทยด้วยนะครับ มันจะมีภาษาไทยแล้วก็มีคู่มือไทยนะครับ เกมนี้ก็เล่นแล้วชื่อว่า Speed Colors นะครับ คล้ายๆ Speed Cup แต่ว่าเป็นเหมือนแบบพลิกแล้วก็ลงสีอะไรเงี้ย แต่คิดว่าอันนี้อาจจะยังผมรู้สึกไม่ได้โดนมาก เกมนี้ ไม่ใช่ เอ ไอ นะฮะ อันนี้เป็น ไอ เอ นะฮะ Installation Artist นะครับ เกมนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ มันไอเดียเนี่ยมันคือเอา Dixit อะมา twist ก็คือเหมือนแบบเราอะจะสร้างเอาของที่มีในกล่องมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆคล้ายๆ junk art อะเหมือนเศษขยะเอามารวมๆกันแล้วก็สร้างสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา เสร็จปุ๊บผู้เล่นแต่ละคนอะจะได้สุ่ม คือเราอาจจะเป็นคนสร้างชิ้นนี้ แต่เราอาจจะสุ่มได้ชิ้นนี้อะไรเงี้ย พอสุ่มมาปุ๊บเนี่ยเราต้องตั้งชื่อให้มัน แล้วก็ให้แต่ละคนอะโหวตว่าชื่อที่เราตั้งอะมันหมายถึงอันไหนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนโหวตทั้งถูกและผิดก็จะได้แต้มอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นคล้ายๆ Dixit ที่ twist อีกอย่างหนึ่งนะฮะนะฮะอันนี้ก็จะมีอย่างอย่าง Quack Quack นี้ก็แปลนะครับ Magic Labyrinth นะครับ ในนี้ก็เพิ่งเล่นไปนะฮะ มีอีกหลายเกมนะครับที่ที่ที่ทางคุณโยโย่เขาเอามาโชว์ในงาน แล้วก็น่าทั้งหมดนี้นะครับ น่าจะมีขายในงานด้วยนะฮะ ในส่วนนี้นะฮะก็จะเป็นเกมที่พี่เบลนะฮะเอามาจากอของ Well Design นะครับ ก็จะมีอันนี้น่าจะเห็นกันแล้วนะครับ มี Take Time นะฮะแล้วก็วันนี้นะครับมีตัวที่เป็นนี่ฮะเหมียวระเบิดกล่องเหล็กนะฮะของแท้นะครับ อันนี้ของแท้นะครับ แล้วก็จะมีตัว Spender Kit นะฮะ Spender Kit อันนี้แล้วก็มีอันนี้ด้วย อันนี้พี่เบลบอกว่าน่าสนุกนะครับ แล้วก็จะมีนี่ตัว Seven Wonders Dice นะครับอืมนะฮะอันนั้นเกมจากอะไรนะ Luna ใช่ไหม แล้วก็ของ บี จี เอ นะครับ ก็น่าจะเอาไปโชว์ในงานพรุ่งนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกมจากฝั่งลาลาเล่นนะครับ ก็จะมีนี่นี่ฮะนี่ฮะกำลังจะบอกว่าไม่ต้องซื้อแต่ก็ลองลองดูก็ได้นะฮะ อันนี้เกมเกมใหม่ฮะ แต่ยอดยอดขายเท่าไหร่ละฮะสองร้อยสองร้อยกล่องแล้วนะฮะ อันนี้ไปแล้วนะครับ ก็สนใจก็มาดูได้นะครับ แต่ผมยังไม่สนใจนะฮะ ใครสนใจก็สนใจก็ได้นะครับแซวเล่นแซวเล่นนะฮะ ก็จะมีซามูไรนะครับที่เป็น Final Product แล้วปะใช่ไหม ขออนุญาตนะครับ นี่เห็นไหมที่เราเคยบอกว่ามันพิมพ์ด้านเดียวอะตอนนี้มันพิมพ์สองด้านแล้วนะฮะ Synchro Horizon นะฮะ ของพี่เก่งนะครับ ก็ไปเล่นในงานได้นะครับ นี่นะฮะก็จะเป็นจริงๆแล้วของคนไทยที่มาณวันนี้ก็จะมี Dishcraft นะครับ แล้วก็จะมีเมื่อกี้เกมของพี่ไอซ์นะครับนะฮะแล้วก็ตรงนี้อันนี้เป็นโต๊ะที่ผมเล่นมาตั้งแต่ตอนบ่ายนะครับ ก็จะเอาเกมของคุณโยโย่แล้วก็อันนี้เป็นอ่าดีไซเนอร์เกมจาการ์ตานะฮะที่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 ปีที่แล้วเนี่ย hype มากๆนะครับ วันนี้เขาก็เอาเกมใหม่มาให้เล่น สอง เกมนะครับอืมซึ่งวันนี้นะฮะก็จะมีเกมใหม่ของอ่า Tower Tactics มาโชว์ด้วยนะครับ ก็จะมีตัว Bomb Buster นะครับอ่า Three Chapters นะครับ แล้วก็อันนี้ Pick Flip เซเว่น นะฮะหรือว่าพลิกพลิกเจ็ดนะฮะอันนี้ก็คือเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานก่อนเลยนะครับ อันนี้ของกล่องมาแล้วนะครับ นี่ คือต้องบอกว่าจุดเด่นก็คือมันราคาเท่ากับตอนภาษาอังกฤษอะแต่ว่าได้เป็นตัวกล่องเวอร์ชันแรกของของตัวภาษาอังกฤษครับ ซึ่งเป็นก็คือเป็นกล่องเป็นกล่องจริงๆ ในราคาเท่ากันกับตัวภาษาอังกฤษที่ทุกคนซื้อไปแล้วนะฮะอันนี้ผมว่าใครยังไม่มีนะครับ อันนี้ห้ามพลาดกล่องนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเกมใหม่ของคุณอาร์มนะฮะก็จะเป็นแนวต่อสู้กันครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เล่นนะครับไปลองเล่นที่งานได้นะครับ
เช่น
บรรยากาศของวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นงานที่อ่าหลักๆก็คือให้อ่าทีมงานหรือว่า จี เอ็ม ได้ทำการเตรียมตัวเตรียมตัวในการเล่นเกมที่จะอ่าเล่นในงานพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีสื่อบางคนนะครับมา test ก่อนหรือว่ามาช่วยดูงานก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อวันก่อนที่จะเป็นงาน Thailand Board Game Show ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะจัดขึ้นพรุ่งนี้นะครับ ใครที่สนใจนะฮะก็ไปเจอกันที่งานได้ครับ